สวัสดีครับสวัสดีครับ นักเรียนนะครับคิดว่าหลายคน คงได้ไปอ่านมาตามที่แจ้งไว้แล้วนะครับ ก็คือ เรื่องนะครับประชาธิปไตยใบกลางนะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ 47 นะครับใครยังไม่ได้อ่านนะ ในช่วงแรกเนี่ยระหว่างที่รอเพื่อนเข้ามาด้วยนะครับ ให้นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดอ่านนะครับ ส่วนใครที่อ่านแล้วนะให้นักเรียนทบทวนนะครับ ทบทวนเรื่องราวนะครับของเรื่องประชาธิปไตยใบกลางว่า มันมีตัวละครมีใครบ้างสถานที่เกิดที่ไหนและมันเกิดเหตุการณ์อย่างไรขึ้นบ้างนะครับ ตอนนี้นักเรียนเปิดหนังสือนะครับในหน้าที่ 47 นะเดี๋ยวครูจะให้เวลา 5 นาทีนะในการอ่านนะครับ 5 นาทีนะครับ 5 นาทีแรกนี้ให้นักเรียนอ่านเรื่องประชาธิปไตยใบกลางครับลงมืออ่านได้เลยครับ นะครับหลังจากที่นักเรียนอ่านเรื่องราวเสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันนะ สรุปเรื่องราวในเรื่องว่า มันเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มันมีแนวคิดสำคัญอะไรของเรื่องนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว ในตอนท้ายนะครับก็จะให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามนะโดยจะ ให้นักเรียนเข้าไปตอบใน Google Form นะครับ ซึ่งเดี๋ยวครูจะมี QR Code ให้ในตอนท้ายชั่วโมงนะครับ
เสร็จแล้วครับ
รอเพื่อนสักครู่ รอเพื่อนสักครู่นะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่านจบแล้วใช่ไหม หลายคนอ่านจบแล้วนะครับ ใครอ่านยังไม่จบก็อ่านต่อไปนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวครูจะแจ้ง มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะครับเด็กก็ฟังไปด้วยแล้วก็อ่านไปด้วยนะครับ เรื่องนี้อยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้นะครับที่ท 1.1 ใช้กระบวนการอ่านสร้างความรู้และความคิดนะครับเพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจแก้ปัญหาในการดำรงชีวิตและมีนิสัยรักการอ่านนะ ตัวชี้วัดก็คือท 1.1 นะครับป 5/5 วิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านอย่าง หลากหลาย เดี๋ยวเราจะอ่านเสร็จแล้วก็จะมาแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับ ตัวชี้วัดนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้นะในชั่วโมงนี้ก็คือนักเรียนเนี่ย ได้รับความรู้จาก การอ่านเรื่องประชาธิปไตยใบกลางว่ามันสอดแทรกมันมีความรู้อะไรในเรื่องบ้างนะครับ สองนะครับนักเรียนสามารถวิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านก็คือเรื่องประชาธิปไตยใบกลางเนี่ยนักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับ พฤติกรรมของตัวละครในเรื่องบ้างนะครับ สามก็คือนักเรียนเนี่ยมีความรับผิดชอบนะต่องานที่ได้รับมอบหมายก็คือ หลังจากจบชั่วโมงนี้นักเรียนจะต้องเข้าไปทำนะครับไปตอบคำถามใน Google Form ที่ ครูจะมี QR code ไว้ให้นะครับครูก็จะเช็คชื่อตามงานที่นักเรียนได้ลงมือทำนะครับ เรื่องประชาธิปไตยใบกลางนะฮะ ประชาธิปไตยนะถามความรู้เบื้องต้นนักเรียนก่อนนะ ตามความเข้าใจของนักเรียนเนี่ยประชาธิปไตยคืออะไรครับ คืออะไรลูก ตามความเข้าใจของเรียนประชาธิปไตยคืออะไร ใครตอบได้
ให้ ทุกคน ร่วมความคิดครับ
ก็คือ
ความมีสิทธิร่วมกันทุกคน
การมีส่วนร่วมนะการมีส่วนร่วมของทุกๆคนนะครับโดยเรายึดเสียงอะไรเสียงส่วนน้อยหรือเสียงส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ครับ
ก็คือยึดเสียงส่วนใหญ่ของประเทศเป็นหลัก แต่ก็ยังคงรับฟังเสียงจาก คนกลุ่มน้อยๆอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้คือระบบประชาธิปไตย นะครับทีนี้ในเรื่องเนี่ยประชาธิปไตยใบกลางของเราเนี่ย ตัวละครหลักๆที่เรียนอ่านมาเลยนะครับใครมีใครบ้างเอาหลักๆนะเอาเด่นๆเลย
มีดีครับมีด
มีดีกับ
ี พานุครับ
ภานุ
มีดีพานุใช่ไหมครับ
ภานุมีดี
แล้วเปรียบเทียบพานุ
มี
พานุเนี่ย
คน
คุยกันก่อนพานุเป็นคนนิสัยยังไง
ชอบช่วยเหลือผู้อื่นครับ
ชอบ
เวลาเจ
ชอบ
โอบอ้อมอารี
เหลือ
อคุณครูเดินถือของพานุเข้าไปช่วยชอบช่วยเหลือผู้อื่นไปเจอน้องที่ล้มบาดเจ็บก็เข้าไปช่วยน้องทำ
คือ
ก็ช่วยพยุงไปทำแผลครับ
แผลใช่ไหมครับ อันนี้คือพานุนะ พานุนะครับอีกคนหนึ่งอันนี้ใครครับ
มีดีครับ
มีดีมีดีมีดีนี่หน้าตาดีด้วยฐานะดีด้วยนิสัยเป็นยังไงมีดี
ดีค่ะ ชอบใช้ผู้อื่นครับ
ชอบใช้เงินในการตัดสิน
ชอบใช้ เงินในการตัดสินค่ะ
ใช้เงินในการแก้ปัญหามีปัญหาอะไรเลี้ยงเพื่อนก็ใช้เงิน อยากได้คะแนนเสียงก็ใช้เงินนะมีดีนะครับ และอีกคนหนึ่งที่มีความสำคัญในเรื่องก็คือน้
น้องเปียคู่
องจุ๊บ
น้องเปียคู่
น้องจุ๊บนะครับ สามตัวละครหลักนี้นะเป็นตัวดำเนินเรื่องในเรื่องนะครับสถานที่เกิดขึ้นที่ไหน ที่ไหนครับ
โรงเรียนครับ
โรงเรียน
โรงเรียน
ครับ
หลักๆเลยก็คือเกิดขึ้นที่โรงเรียนใช่ไหมครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะดูภาพแรก ครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์นะบรรยากาศในโรงเรียนนะครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ยเขาเปรียบเทียบสองคนระหว่างพานุ กับมีดีใช่ไหมครับ ทั้งสองเนี่ยกำลังลงสมัครรับเลือกตั้งเป็น ประธานนักเรียน ใช่ไหม
ครับ
เป็นประธานนักเรียน โดยเขากล่าวถึง มีดีก่อนว่ามีดีเนี่ยเป็นคนที่มีพรรคพวกเยอะ สาเหตุที่มีดีมีพรรคพวกเยอะเพราะอะไรดูจากภาพ
เขารวยพ่อรวยเป็นเศรษฐี
เพราะว่า พ่อรวยเป็นเศรษฐีค่ะ
ครับ
พ่อรวยก็เลยแจกเงินเพื่อนซื้อขนมเลี้ยงเพื่อนนะไอ้เพื่อนพวกนี้ก็เลยชอบนะเพราะว่าได้ประโยชน์จากมีดีเพราะว่าได้เงินได้กินขนมนะก็เลยชอบนะครับ อันนี้คือเปิดเรื่องมาเขาพูดถึงมีดีว่าเป็นคนชอบใช้เงินชอบอวดรวยนะใช้เงินในการแก้ปัญหา แต่ทีนี้ระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างที่กำลังเลี้ยงขนมเพื่อนแจกเงินเพื่อนเนี่ย เกิดว่ามีคุณครูเนี่ยถือของมานะเพื่อนในกลุ่มเนี่ยของมีดีเนี่ยจะลุกไปช่วยมีดีบอกไม่ต้องนะเดี๋ยวครูเขาถือไปเองได้แหละแต่แล้วมีดีเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจไหมเนี่ย
มีน้ำใจ
ไม่มีครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่มี
ไม่มีน้ำใจเห็นไหมฮะไม่มีน้ำใจ ยังไม่ตัวเองไม่มีน้ำใจแล้วยังไปห้ามเพื่อนไม่ให้ไปช่วยครูอีกนะบอกว่าไม่ต้องไปมากินขนมดีกว่า
มีดี ไม่มีครับ
แต่ในขณะนั้นมีใครเข้าไปช่วยครูครับ
พานุ
พานุพานุ
ค่ะ พานุค่ะ
พานุคู่แข่งในการลงเลือกตั้งก็ไปช่วยคุณครูถือของใช่ไหมครับ ไปช่วยคุณครูถือของนะ เห็นไหมไปช่วยคุณครูถือของครูครับผมช่วยแล้วก็ช่วยนะครับ ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งขึ้นนะครับ น้องจุ๊บเนี่ยน้องจุ๊บเนี่ยถูกชนล้มบาดเจ็บเลยถูกใครชนล้มใครเป็นคนชนน้องจุ๊บ
จากมีดีครับ
ดีครับ
ดีครับ
มีดีเป็นคนชนล้มนะแต่พอชนน้องจุ๊บล้มแล้วเนี่ยมีดีได้เข้าไปช่วยเหลือไหม
มีดีครับเอิญ
ไม่ค่ะ
ไม่แต่
ไม่ได้ช่วยเหลือเลยแต่ให้อะไร
ให้เงินครับ แต่ให้ตังค์
ถาม
ครับ
20 บาท
ว่าเป็นอะไร
ให้เงินครับ
ให้เงินครับ
ให้เงิน
เงิน 20 บาท
ค่ะ
แต่มีดีเนี่ยก็ให้เงินไปแล้วก็ไม่ได้ใยดีไม่ได้ดูดำดูดีแล้วว่ามีอันนั้นจ้วงจุ๊บเนี่ยจะบาดเจ็บหรือจะ
เขาวิ่งไปโรงอาหารต่อ
ต้องไปรักษาพยาบาลไหมก็ไม่ได้สนใจจ่ายตังค์แล้วก็หนีไปเลยนะครับ20 บาทนะฮะ แต่คนที่เข้าไปช่วยน้องจุ๊บก็คือพานุนะครับเข้าไปช่วยน้องจุ๊บช่วยแล้วก็พาไปทำแผลนะให้เรียบร้อยไหมครับอันนี้คือน้ำใจของพานุซึ่งต่างจากมีดีมากเลย
พานุ แล้วก็ ตอบน้องทุกครับ
นะครับ ทีนี้มันมี เหตุการณ์ต่อมาก็คือเนี่ยอันนี้ใครเป็นคนไปเตะบอลไปแข่งฟุตบอลชิงแชมป์เนี่ยครับใครครับ
พานุครับ
พานุครับ
พานุค่ะ
พานุเนี่ยเขาเป็นนักฟุตบอลนะครับเป็นนักฟุตบอลนะแล้วเขาก็ได้เข้าชิงนะได้เข้าชิงแชมป์ฟุตบอลนะครับ ในระหว่างชิงแชมป์เนี่ยการเตะฟุตบอลถ้าใครเคยเตะนะมันก็จะมีการต้องเลี้ยงลูกส่งลูกนะในระหว่างที่เลี้ยงลูกไปหน้าประตูแล้วเนี่ยแทนที่พานุจะยิงเองเนี่ยพานุส่งให้เพื่อนอีกคนยิง นะครับ นั่นแสดงว่าพานุเนี่ยเห็นแก่ทีมนะไม่เห็นแก่ความโด่งดังของตัวเองนะครับหลังจากจบก็ได้แชมป์ใช่ไหม ทำให้ชื่อของพานุนี่โด่งดังมากคนทั้งโรงเรียนรู้จักเลย ดังนั้น คนที่จะเลือกประธานนักเรียนเนี่ยก็ส่วนมากก็คิดจะเลือกพานุแหละ นะ มันทำให้ใครรู้สึกว่ารู้สึกอิจฉาขึ้นมาครับ
ทำให้มีดี
มีดี
ครับ
มีดีค่ะ
มีครับ
มีดีก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ได้แล้วเสียงตัวเองจะหายไปแล้วคนเนี่ยไปเชียร์แต่พานุพานุพานุตัวเองก็เลยต้องวางแผนใหม่ว่าให้แก๊งสมาชิกในกลุ่มเนี่ยเอาอย่างนี้ ให้ไปบอกทุกคนเลยว่าเดี๋ยวงานวันเกิดของมีดีเนี่ยเดี๋ยวจะเลี้ยงหัวหน้าห้องทุกห้องเลย ให้มากินงานมากินอาหารที่งานเลี้ยงวันเกิดของมีดีเดี๋ยวจะเลี้ยง เพราะว่าหวังว่าหลังจากเลี้ยงอาหารแล้วนะตัวเองจะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นนะครับแต่ในระหว่างที่วางแผนเนี่ยใครมาได้ยิน
น้องจุ๊บกับ
มีใครมาได้ยิน
น้องจุ๊บครับ
เพื่อน อีกสาม
น้องจุ๊บเห็นไหม น้องจุ๊บกับกลุ่มเพื่อนก็มาได้ยิน
กับ
นะครับ
เพื่อนอีกสามคน
พวกนี้ก็เลยไป หาทางป้องกันนะโดยอาจจะไปบอกเหล่าหัวหน้าห้องทั้งหลายว่าไม่ต้องไปร่วมงานเลี้ยงนะครับ ดังนั้นในวันงานวันเกิดจริงๆนะครับ ทำให้เกิดอะไรขึ้นงานวันเกิดจริงๆมีคนไปไหมครับ
ไม่มีใครไปสักคนเลยครับ
ไม่มีใครครับไม่มีใครไปเลย
พ่อแม่
มีดีก็เลยนั่งเหงาเลยก็ไม่มีใครไปสักคนนะเพราะว่า หลายคนเขาคิดว่าเอ๊ะการ ที่เราจะเลือกตั้งเนี่ยเราจะเลือกใครสักคนมาเป็นผู้แทนเราเนี่ยเราต้องเลือกคนที่เขาดี ดีด้วยความสามารถของเขาเองไม่ใช่ใช้เงินแลกเข้ามานะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเอาเงินแลกเข้ามาเนี่ย แสดงว่าเมื่อเขามาทำหน้าที่แล้วเขาก็ต้องหวังผลประโยชน์ตอบแทนกลับคืนไป นะครับดังนั้น หัวหน้าห้องหลายๆคนเขาจึงปฏิเสธที่จะมาร่วมงานนะครับ อันนี้คือแสดงว่าหัวหน้าห้องคนนี้ยังมีข้อดีนะครับมีจิตใจที่เป็นประชาธิปไตยที่ดีอยู่นะครับ หลังจากนั้นทุกคนก็ไปเลือกตั้งประธานนักเรียนนะครับสรุปแล้ว ใครได้รับเลือกตั้งครับ
มีดี
พานุ
ครับ
พานุ
พานุนะครับก็ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียนนะครับของ โรงเรียนนี้นะครับ อันนี้คือกระบวนการเห็นไหมครับนักเรียนเห็นไหมว่าการที่นักเรียนได้มาเลือกประธานนักเรียนเนี่ย มันเป็นเหมือนการจำลองนะจำลองเหตุการณ์ของสิ่งนักเรียนจะต้องเจอในชีวิตจริงก็คือการเลือกตั้ง ผู้แทนของเราที่จะเข้าไปบริหารประเทศนะครับ ก็คือเป็นการจำลองมาให้เรียนเห็นว่าเอ๊ะประเทศเราเนี่ย เราจะเลือกผู้แทนนะเข้าไปเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะมีกระบวนการรวบรวมเสียงจากคนทั้งประเทศนะครับ เข้ามาใครได้คะแนนเสียงเยอะผู้แทนพรรคไหนได้คะแนนเสียงเยอะ ก็มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกัน ในโรงเรียนเราเลือกประธานนักเรียนคนไหนได้เสียงได้คะแนนเยอะคนนั้นก็จะได้เป็นประธานนักเรียนดังนั้นประชาธิปไตยเราก็คือการยึด เสียงข้างมากนะครับของคนในสังคมเป็นหลัก นะ เห็นไหมครับ เรียนอ่านนะครับ พื้นฐานของประชาธิปไตยของเราคือทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงนะในการเลือกตั้งหนึ่งคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันนะครับ ในการเลือกประธานนักเรียน โรงเรียนโตไปนักเรียนมีสิทธิ์เลือกผู้แทนนักเรียนก็มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง แต่นักเรียนจะได้ยินข่าวการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงนะครับก็คือการแจกเงินตามบ้านต่างๆนะ อันนั้นคือ หลายๆที่ก็มีการทุจริตโดยการซื้อเสียง ดังนั้นถ้าเราเป็นผู้เลือกตั้งเนี่ยนะ เราควรจะเลือก ผู้แทนที่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงของเราเข้าไปไหม แบบไหนถึงจะเรียกว่าเป็นผู้แทนที่ดี นะครับเราก็ต้อง คิดพิจารณาให้ดีนะครับ ว่าเราต้องการผู้แทนของเราแบบ นะครับ แล้วจากที่เราอ่านมาเนี่ยนะจากที่เราเล่ากันมาเนี่ยนักเรียนถ้าเป็นนักเรียนเป็น มีหน้าที่ไปเลือกประธานนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะเลือก ใครระหว่าง มีดีกับพานุครับ
พานุครับ
อนุครับ
พานุค่ะ
ทุกคนเลือกพานุ
พานุครับ
ขอเหตุผลหน่อยจิรัตน์ทำไมจิรัตน์เลือกพานุ
เพราะว่าพานุ เป็นคนดีแล้วก็ไม่เอาเงินมาซื้อสิทธิ์ครับ
เพราะพานุมีน้ำใจ
ทำด้วยความสามารถของตนเองครับ
เห็นไหมมีความสามารถมีน้ำใจของตัวเองนะครับเห็นไหม จิรัตน์ก็เลยเลือกพานุ ภูมิ ถามใครดี วัชพล เลือกใครครับวัชพล
พานุครับ
ทำไมวัชพลถึงไม่เลือกมีดี
เพราะว่าเขาชอบใช้เงินซื้อเพื่อนครับ
ใช้เงินซื้อเพื่อนแสดงว่าเขาต้องการผลประโยชน์นะแลกผลประโยชน์ด้วยเงินตรา ถูกต้องนะครับอันนี้คือความเห็นของเพื่อนนะที่ เราได้ฟังกันไปนะครับทีนี้ นะ ภาระงานของวันนี้เนี่ยนะครับ จะให้นักเรียนตอบคำถามนะครับโดยให้นักเรียนสแกน QR code นะ นักเรียนสแกน QR code เป็นไหมครับ
เป็นครับ
เป็นค่ะ
ครับ
เป็นครับ
ให้นักเรียนสแกน QR code นี้
เป็น
นะครับตอนนี้นักเรียนแคปไว้เลยนะครับแคปหน้านี้ไว้เลยนะครับภาระงานแคปไว้เลยนะครับ แคปภาระงานวันนี้ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหาย นะครับนักเรียนแคปภาระงานวันนี้ไว้เลยนะครับ น่าจะเสร็จแล้วนะฮะน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ใครแคปใครยังแคปไม่เสร็จมีไหม ก็ เรียบร้อยแล้วยังครับเรียบร้อยแล้วนะเรียนนักเรียนก็เข้าไปตอบคำถามนะครับใน Google Form นี้นะครับ เนื้อเรื่องเรื่องราวนะครับของการเรียนรู้เรื่องประชาธิปไตยกลางใบนะครับของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับ จ
ครับ
บจากเรื่องนี้แล้วนักเรียนไปทำเลยนะครับทำให้เสร็จภายในวันนี้นะ อะไรนะครับ
โอเคครับ
คือสแกน คือสแกน QR code ตรงไหนอะครับ สแกนไม่เป็น
นักเรียนแคปไว้ยัง แคป
แค
แค
ไว้หรือยัง
ปแล้วครับ
ปแล้วครับ
เดี๋ยวนักเรียนก็เข้าไป
แคปแล้วครับ
ในไลน์นะครับมันจะมีตรงเพิ่มเพื่อน
โอเคครับ
นักเรียนก็จะเพิ่มรูปภาพนี้เข้าไปตรงเพิ่มเพื่อนแล้วมันจะขึ้นมาให้อีกนะครับ
หรือว่าในเลนก็ได้
ครับ
ครับ ก็นักเรียนเข้าไปก็ไปลงมือทำนะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวครูจะส่ง
ครับ
ให้อีกครั้งในไลน์กลุ่มนะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับใครมีคำถามอะไรไหม
การบ้านวันนี้ไม่มีในสมุดกับหนังสือเรียนเหรอครับ
ไม่มีครับ การบ้านในวันนี้ทำใน Google Form ส่งมาเดี๋ยวมันจะขึ้นชื่อให้ครูเช็คชื่อเองนะครับ
ก็พูดชื่อเลยครับชื่อเลยครับก็ไม่ได้ชื่อเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ